วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันโดยเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็น4กลุ่มเท่าๆกันใครจะสมัครใจอยู่กลุ่มที่1บ้างคะ ใครสมัครใจอยู่กลุ่มที่1เดินเข้าไปในห้องเลยค่ะ ใครอยู่กลุ่มที่2คะ เดินเข้าไปในห้องเลย สวัสดีจ้านักเรียน วันนี้ใครหัวเราะมั่งแล้วคะตั้งแต่เช้ามาใครหัวเราะแล้วมั่ง ทีนี้ ครูจะพานักเรียน ไปเที่ยวทะเล นะคะเราไปเที่ยวทะเลกัน ทะเลเนี่ยจะมีอะไรอยู่ในทะเลคะ มีน้ำทะเลมีน้ำถูกแล้วค่ะมีกุ้งหอยปูปลา มีเรือ เราไปทะเลแล้วเนี่ยเราจะร้องเพลงอะไรดีคะ ตกลงร้องเพลงโอ้ทะเลแสนงามใช่ไหมคะงั้นนักเรียนลุกขึ้นเลยค่ะ นักเรียนลุกขึ้นเลย โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามที่งามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบ เรือใบเล่นอยู่ในทะเลทะเล ทะเล ภาพเนี้ยมีข้อความว่าไงคะ ความสุขทีนี้ครูถามว่าลักษณะของคนที่มีความสุขเป็นยังไงคะ หัวเราะ ดูจากกิริยาท่าทางกระโดดโลดเต้น น้ำเสียง ยิ้มแย้มแจ่มใสและอะไรนะคะ หน้าตานะทีนี้ เธอรู้ความหมายของความสุขแล้ว ครูจะพาเธอ ไปโรงหนัง ไปดูภาพยนตร์ เรื่องหนึ่ง นักเรียนพร้อมที่จะดูภาพยนตร์ที่ครูจะเปิดให้ดูยังคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เริ่มต้นความฝัน จากสิ่งที่เธอกลัวที่สุด
ลงลง
บางทีความรักที่เธอให้ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มัน ยอมที่จะมีชีวิตต่อไป
เก่งมาก
และมอบชีวิตที่เหลือทั้งหมด ให้กับเธอ
นักเรียนคิดว่าตอนจบของเจ้าโอเลี้ยงเนี่ย เพื่อนที่จะอยู่กับเราตลอดไปเนี่ยตอนจบมันจะเป็นยังไงคะ ว่า ตัวโอเลี้ยงจะฟื้นได้ยังไงคะเพราะว่าไปถึงหน้าร้าน ถึงคลินิกสัตวแพทย์แล้วถูกไหมคะโอเลี้ยงไม่ตายเธอจะมีความรู้สึกเป็นยังไงถ้าโอเลี้ยงไม่ตาย ดีใจ ดีใจแล้วมี ความสุข ในความรู้สึกของเธอถ้าเลือกได้เธออยากให้เจ้าโอเลี้ยงมันทำไมคะ รอดไปเพื่ออะไรคะมีชีวิตอยู่กับ เจ้าของอยู่กับเราตลอดไป ทำไมถึงเลือกพีทเป็นหัวหน้า มีความรอบคอบ มีความรับผิดชอบ เห็นด้วยไหมจ๊ะ เห็นด้วยเหรอ ทำไมเลือกปอเป็นเลขาคะ อ่านหนังสือเก่ง แล้วก็เรียนเก่งโอ้ มีความรับผิดชอบทีนี้ตกลงว่าเธอเลือกหัวหน้ากับเลขาได้ยังคะ ได้แล้ว ทีนี้ครูขอเลขาออกมาเอากระดาษไปแจกเพื่อนๆคนละ1แผ่นนะคะ เลขาแจกกระดาษให้กับพวกเพื่อนๆคนละ1แผ่นแล้วให้เขียนชื่อนามสกุล ที่กระดาษของเธอด้วย ครูจะให้เธอนั่งหลับตาฟังเพลงแล้วนึกถึงเหตุการณ์ที่นักเรียน มีความสุขเมื่อจบเพลงนักเรียนจะต้อง เขียนหรือวาดรูปลงไปก็ได้ลงในกระดาษนะ เตรียมนะคะตอนนี้วางมือไว้บนตักของตัวเองนะคะและหลับตา นักเรียนลืมตาค่ะ นักเรียนลองเขียนหรือวาดรูปลงไปสิคะว่าเมื่อหลับตาเมื่อตะเกียนักเรียนนึกถึงเหตุการณ์อะไร ที่ทำให้นักเรียนมีความสุขลองนึกดูสิ เราได้ฟังเพลงเราได้ถ่ายทอดความสุขลงในแผ่นกระดาษของเราแล้วทีนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนความสุขของเราให้กับเพื่อนๆโดยเราจะแลกเปลี่ยนความสุขกันไปเรื่อยๆในเวลา3 นาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะนักเรียนนั่งที่นะคะ ทีนี้เราแลกเปลี่ยนความสุขกันแล้วของเธอได้กี่คนคะ6 คนค่ะใครได้มากกว่า6คะ ได้กี่คนคะ9 คนใครได้มากกว่า9คะ15 คนใครได้มากกว่า15คะ ถ้างั้นกัลยาออกมาเล่าสิคะเพื่อนๆตบมือให้หน่อยนะคะ
น้ำหวานเขาบอกว่าเขาได้ไปกิน KFC กับยายและพี่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรคะ
เพชรเขาบอกว่าเขาได้ไปเล่นเกมกับอาค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหม
ไข่มุกเขาบอกว่าพ่อเขาจัดงานวันเกิดให้ค่ะ
พ่อจัดงานวันเกิดให้และทีนี้เหตุการณ์และความสุขของกัลยาที่เขียนลงไป มีความสุขอะไรคะ
แม่พาไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
แม่ไปพาไปเที่ยวน้ำตกกัลยาเข้าไปนั่งที่ค่ะทีนี้ครูจะให้ นักเรียน แลกเปลี่ยนความสุขของเพื่อนในกลุ่มแล้วเลือกมาหนึ่งเหตุการณ์ที่ ดีที่สุดสำหรับเราเลือกมาหนึ่งเหตุการณ์นะคะ แล้วครูจะให้ออกมานำเสนอแต่จะนำเสนอวิธีใด เรา อุบเอาไว้ก่อน ในแต่ละกลุ่มเลือกเหตุการณ์ได้ยังคะว่าจะเอาเหตุการณ์อะไรออกมานำเสนอเลือกได้ยังคะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้ เลขาค่ะเลขาออกมาจับฉลากว่าในแต่ละ กลุ่มจะได้ออกมานำเสนอเรื่องอะไร เมื่อกี้เราได้จับฉลากไปแล้วก็จะมีการแสดงบทบาทสมมุติ การเล่านิทาน การวาดรูปการร้องเพลง กลุ่มเราได้อะไรคะ
การแสดงบทบาทสมมุติ
กลุ่ม ได้อะไรคะ
การเล่านิทาน
การเล่านิทานแล้วกลุ่มกัลยาณนี่ล่ะคะได้อะไรคะ การร้องเพลงแล้วกลุ่มนี้ล่ะคะการวาดรูปครูจะให้เวลานักเรียนสำหรับในการเตรียมตัวทำกิจกรรมที่นักเรียนเลือกนะคะ ปรึกษาหารือกันได้เลยค่ะ จับฉลากได้อะไรคะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงแล้วก็มีมติยังคะว่าจะเลือกเพลงอะไรเพลงอะไรนะคะ ใส่ว่า สี่บ่อทีมการทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะคะ
เพราะ เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน
เพราะว่า จะเรียนให้ถึงป.6 แล้วค่อยจบออกจากโรงเรียนไปใช่ไหมคะ เมื่อตะกี้เลขาออกไปจับฉลากมาได้เรื่องอะไรคะ
การแสดงบทบาทสมมุติค่ะ
การแสดงบทบาทสมมุติลงมติกันหรือยังคะว่าจะเลือกเรื่องอะไร
ไปบ้านคุณครูธานีค่ะ
ไปบ้านคุณครูธานีทีนี้เดี๋ยวเตรียมพร้อมที่จะ ออกมาแสดงบทบาทสมมุติหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราได้คิดเรื่องและบทบาทวิธีการนำเสนอแล้วกลุ่มไหนจะออกมานำเสนอก่อนคะ กลุ่มร้องเพลงจะออกมานำเสนอก่อนออกมาเลยค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงใส่ว่าสิบ่
ทีนี้ที่เธอเลือกร้องเพลงเนี่ยเธอมีอะไรจะบอกเพื่อนคะว่าทำไมถึงเลือกร้องเพลงนี้ เพราะอะไร
ถ้าเราร้องเพลงที่เราชอบเราก็จะมีความสุข
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
เชิญจ้าอ้าว กลุ่มไหน พร้อมที่จะนำเสนอต่อคะ เชิญค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทุกท่านนะคะ คุณครูชื่อคุณครูธานี คุณครูเป็นคนพาผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูจะพาไปตำข้าวกันนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาไปดำนากันนะคะ เชิญเลยค่ะ
จากการแสดงบทบาทสมมุติเรื่องนี้เธอได้อะไรจากการแสดงบทบาทสมมุตินี้บ้างคะ
การที่เราได้ออกไปชนบทกับครอบครัวและเพื่อนๆทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ ต่อไปกลุ่มไหนจะออกมาคะ กลุ่มเล่าเรื่องทีนี้กลุ่มเล่าเรื่องจะออกมาเล่าเรื่องให้กับนักเรียนฟังนะคะ เชิญค่ะ
ช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากที่สุดคือ ช่วงเวลาที่ฉันได้ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนค่ะ หนูและมุกและก็ครอบครัวของมุกก็ได้ไปทำกิจกรรมครอบครัว เช่น เล่นน้ำทะเลค่ะ
เธอได้อะไรจากการเล่าเรื่องอันนี้คะ
ถ้าเราทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวก็จะมีความสุขค่ะ
เธอจะมีความสุขกับการได้ทำกิจกรรมของครอบครัว พร้อมกับ
เพื่อน
ครอบครัว
ของครอบครัวของเพื่อนค่ะ
ของครอบครัวเพื่อนๆของกลุ่มนี้เขามีความสุขในการที่ได้ทำกิจกรรมและได้ร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัวของเพื่อนๆนะคะ เชิญค่ะ เหลือกลุ่มสุดท้ายที่จะต้องออกมานำเสนอเกี่ยวกับการวาดรูปเชิญค่ะ ทำไมถึงเลือกวาดภาพนี้คะ
เพราะพ่อสูบบุหรี่
เพราะพ่อของเธอสูบบุหรี่ แล้วทำยังไงต่อยังไงคะพ่อสูบบุหรี่แล้วก็
ทำให้คนรอบข้างเป็นโรคมะเร็งและโรคปอดเร็วกว่าคนที่สูบบุหรี่
อ๋อทำให้คนที่อยู่รอบข้างเป็นมะเร็งและโรคปอดเร็วกว่าคนที่สูบบุหรี่หันไปออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วเธอได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้อีกไหม
ทำให้ตัวเรามีความสุข
ทำให้ตัวเรามีความสุขค่ะ เชิญค่ะ ทุกกลุ่มได้มาแสดงทำกิจกรรมครบหมดทุกกลุ่มแล้วทีนี้เราจะมาบริหารความสุขของเรา จากกิจกรรมเมื่อเช้านี้ครูขอ แกนนำสัก3 คนค่ะ มีแต่ผู้ชายครูขอผู้หญิงอีกสัก คนสองคนได้ไหมคะ เราจะร้องเพลงอะไรดีคะ โอ้ทะเลแสนงามเตรียม1 2 3นักเรียนชอบการนำเสนอของกลุ่มไหนมากที่สุดคะ บทบาทสมมุติเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
ได้เห็นเพื่อนมีความสุขสนุกสนานค่ะ
ได้เห็นเพื่อนมีความสุขสนุกสนานทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้นักเรียนมีความสุข เหตุการณ์อะไรคะ
ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ
ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วใครมีเหตุการณ์อะไรที่มีความสุขอีกไหมคะ
พ่อแม่ซื้อตุ๊กตาหมีและกระต่ายตัวใหญ่ให้ค่ะ
ยืน พ่อแม่ซื้อตุ๊กตาหมีและ
กระต่าย
กระต่ายตัวใหญ่ให้
แม่พาไปซื้อรองเท้าครับ
แม่พาไปซื้อรองเท้าอะไรคะ
รองเท้านักเรียนครับ
รองเท้านักเรียน
พี่พาไปจับปลาที่ทุ่งนา
พี่พาไปจับปลาที่ทุ่งนา เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เราผ่านมาแล้วเรามีความสุขเรามีความสนุกในการที่เราได้ไปร่วมกิจกรรมหรือเราได้ไปเที่ยวกับพ่อแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วถ้าเกิดว่า เรามีความทุกข์เราไม่สบายใจเราจะทำยังไงให้ตัวเรามีความสุข
ฟังเพลงค่ะ
ฟังเพลง
ไปตีแบดกับป้า
ไปตีแบดกับป้า
ดูหนัง
ดูหนังเรื่องอะไร
ตลกครับ
ดูหนังตลกยังมีวิธีการอีกเยอะแยะที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขซึ่งนักเรียนจะหาความสุขได้เมื่อเรามีความทุกข์ทีนี้เธอรู้แล้วว่ามีวิธีการที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างไรบ้างฉะนั้นครูจะปล่อยให้นักเรียนไปทานข้าวได้แล้วนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ